สวัสดีค่ะทุกท่านคะยินดีต้อนรับเข้าสู่คุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงสำหรับ FC ท่านใดนะคะที่เข้ามารับฟังคลิปเป็นครั้งแรกฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยนะคะและหากท่านชอบคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์เพื่อเป็นอีกหนึ่งกำลังแรงใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีมังกรท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดนะคะท่านใดที่เกิดในลัคนามังกรท่านสามารถรับฟังคลิปนี้ได้เลยค่ะชาวราศีมังกรทุกท่านคะมารับฟังกันค่ะว่าในช่วงเดือนมิถุนายนปี 2568 ดวงชะตาของท่านจะเป็นยังไงบ้างนะคะทำอะไรราบรื่นดีไหมการเงินและการงานนั้นคล่องตัวดีหรือไม่มารับฟังกันได้เลยค่ะเรามาเริ่มต้นที่การงานของท่านก่อนนะคะเป็นอันดับแรกชาวราศีมังกรทุกท่านคะในช่วงเดือน มิถุนายนนี้ ต้อง ขอบอกว่าเป็นเดือนที่ดีสำหรับท่านนะคะเพราะท่านจะมีข่าวดีๆเกิดขึ้นในเรื่องของการทำงานค่ะมีงานจะทำให้ท่านมีชื่อเสียง ท่านใดที่ทำงานอะไรอยู่นะคะทำให้เต็มที่นะคะ เพราะว่างานที่ท่านทำ จะทำให้คนรู้จักท่านเพิ่มมากขึ้นมีข่าวดีเข้ามาได้รับโอกาสดีๆจากผู้หลักผู้ใหญ่ที่สำคัญท่านค่อนข้างที่จะโดดเด่นความคิดลื่นไหลมักจะมีไอเดียใหม่ๆเกิดขึ้นฉะนั้นถ้าไอเดียใดก็ตามที่ท่านคิดว่าสิ่งนี้นะคะจะเป็นประโยชน์ต่อท่านเป็นประโยชน์ต่องานของท่านให้ลงมือทำได้เลยนะคะเรียกได้ว่าท่านจะโดดเด่นด้านการทำงานและการใช้ความคิดมีการเดินทางค่อนข้างที่จะบ่อยเป็นเดือนแห่งการเดินทางอีกครั้งหนึ่งจะได้พบปะพูดคุยกับผู้คนมากหน้าหลายตาท่านจะไม่ค่อยได้อยู่นิ่งๆเปิดตัวมากขึ้นนะคะและที่สำคัญหากทำงานประจำก็จะได้ออกทำงานนอกสถานที่รับมือกับเหตุการณ์เฉพาะหน้าได้เก่งไหวพริบดีนั่นก็หมายความว่าเมื่อใดก็ตามที่มีปัญหาเกิดขึ้นโดยที่ท่านคาดไม่ถึงท่านจะรับมือได้นะคะและแก้ไขกับปัญหาได้ตรงจุดที่สำคัญ ท่านจะมีโชคลาภจากการแก้ไขปัญหาด้วย การแก้ไขปัญหาจะนำพาซึ่งข่าวดีมาให้ เป็นเดือนที่การงานของท่านค่อนข้างที่จะโดดเด่น หลายเรื่องเลยทีเดียวท่านใดที่เป็นพ่อค้าแม่ขายนะคะแนะนำให้ท่านนั้นพยายามหาวิธีที่แปลกใหม่ไม่ซ้ำใครมาช่วยส่งเสริมการขาย เหมาะกับการ โปรโมท เปิดตัวสินค้าหรือจัดโปรโมชั่นนะคะคือพูดง่ายๆอยากทำอะไรทำเลยค่ะในช่วงระยะเวลานี้ นะคะ มีวาจาโดดเด่น มีไหวพริบดี ความคิดลื่นไหลสิ่งเหล่านี้นะคะจะนำประโยชน์มาให้กับท่าน ท่านใดที่กำลังตั้งใจเอาไว้ว่า จะพูดคุยเรื่องผลประโยชน์ต่างๆหรือจะยื่นเอกสารสำคัญสำคัญทั้งเรื่องงานและเรื่องส่วนตัวทำได้เลยนะคะจะสำเร็จคำพูดคำจาของท่านโดดเด่นขอความช่วยเหลือจากใครก็จะได้รับการช่วยเหลือและที่สำคัญ ท่านใดที่กำลังเจรจาต่อรองผลประโยชน์ต่างๆจะประสบความสำเร็จกำลังรอคอยข่าวใดก็ตาม จะได้รับข่าวนั้นๆมีข่าวดีเกิดขึ้นแน่นอนค่ะในเรื่องของการงานนะคะมีคนคอยช่วยเหลือไปอยู่ที่ไหนคนก็รักและเมตตาค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์ไหวพริบดีให้ท่านลองนำไปใช้ให้เป็นประโยชน์นะคะทำให้อะไรก็ตามที่ท่านคิดว่าทำแล้วจะเป็นผลดีกับตัวท่านให้ลงมือทำได้เลยค่ะเพราะเดือนนี้นะคะเป็นเดือนที่การทำงานของท่านค่อนข้างที่จะราบรื่นปัญหามีน้อยมากๆถึงแม้ว่าจะมีปัญหาก็ไม่ถึงขั้นทำให้ท่านนั้นต้องท้อแท้ถอดใจนะคะแก้ไขได้ไวมีคนคอยช่วยเหลือเป็นระยะระยะ ท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับการใช้คำพูดนะคะจะมีข่าวดีเกิดขึ้น ทำงานเกี่ยวกับการเดินทางไม่ค่อยอยู่กับที่ วันนี้อยู่นี่วันต่อไปอยู่อีกที่นึงเรียกได้ว่างานเข้ามารัวๆกันเลยทีเดียวเตรียมตัวรับมือกับงานได้เลยนะคะเพราะว่าท่านจะได้รับผิดชอบงานมากกว่าหนึ่งอย่างขึ้นไปแน่นอนมีเรื่องอึดอัดใจอยู่บ้างนะคะแต่ก็ถือว่าไม่ใช่เรื่องใหญ่สำหรับท่านหรือท่านอาจจะมีความรู้สึกว่าขี้บ่นมากขึ้นนะคะปากไวใจร้อนฉะนั้นท่านจะต้องมีสติอยู่ตลอดเวลาคิดก่อนพูดทุกครั้งอะไรที่ไม่สมควรพูดไม่จำเป็นก็ไม่ต้องพูดนะคะคือพูดได้ง่ายเสนอความคิดเห็นให้น้อยลงอย่าทำตัวเด่น แล้วทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้น จะโดดเด่นสำหรับท่านแน่นอนเป็นเดือนที่ดีค่ะมีข่าวดีอยากทำอะไรทำเลยนะคะเหมาะแก่การเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆด้วย มาที่การเงินของท่านกันบ้างการเงินของท่าน ท่านจะมีข่าวดีเรื่องเงินเงินทองทองนะคะ มีดวงได้เงินที่ท่านไม่คิดว่าจะได้มาแบบง่ายๆได้มาแบบงงๆเช่นท่านใดที่กำลังรอคอยข่าวเงินอยู่นะคะท่านจะได้รับข่าวนั้นๆกำลังรอคอยเงินจากส่วนใดก็จะได้มาบางท่านจะได้เงินจากช่องทางใหม่ๆซึ่งท่านยังไม่เคยได้มาก่อนอาจจะได้เงินจากงานที่2ที่3หรือจะมีคนช่วยเหลือท่านเรื่องเงินเงินทองทองบางท่านนะคะได้เงินจากการเดินทางหรือว่าพูดคุยผลประโยชน์เพราะว่าการเดินทางของท่านบางครั้งจะเป็นการเดินทางเพื่อตกลงผลประโยชน์เรื่องเงินเงินทองทองด้วยเช่นเดียวกันนะคะบางท่านจะมีรายรับมากกว่า1ช่องทางมีดวงได้เงินพิเศษหากอยากจะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงถามว่าเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้ไหมสามารถเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้นะคะแต่ว่าอย่าเสี่ยงเยอะนะเพราะว่าโชคลาภจากตรงนี้ต้องขอเรียนว่าท่านจะต้องดูที่พื้นฐานดวงชะตาของตัวท่านด้วยว่าที่ผ่านมาท่านได้เงินจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงบ้างไหมถ้าไม่ได้ให้ท่านโฟกัสเรื่องอื่นนะคะอาจจะขอความช่วยเหลือจากใครก็ได้หรือ ถ้าท่านนะคะ เป็นพ่อค้าแม่ขายก็ลอง นำโปรโมชั่นที่ ไม่เหมือนใคร นะคะมาช่วยส่งเสริมการขายก็ได้นะคะเพราะว่าบางท่านนั้นจะได้เงินพิเศษจากงานพิเศษหรือไม่ก็มีคนช่วยเหลือเรื่องเงินเงินทองทองมาที่ค่าใช้จ่ายของท่านกันบ้างนะคะค่าใช้จ่ายของท่านในรอบสัปดาห์นี้ท่านจะหมดเงินไปกับการใช้จ่ายตามใจตัวเองพอสมควรนะคะ เป็นช่วงที่หมุนเงินเยอะเพราะว่าอยากได้นั่นอยากได้นี่มีความอยากได้หมดเงินไปกับการใช้จ่ายทำตามกิเลสตัณหาของตัวเองหรือไม่ก็จะได้ใช้จ่ายเงินไปกับการเดินทาง ค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับการพบปะผู้คนก็จะเพิ่มขึ้น มีเรื่องอึดอัดใจเรื่องเงินเงินทองทองเช่นอาจจะมีใครบางคนเข้ามาขอความช่วยเหลือจากท่านนะคะ หรือท่านจะได้ใช้จ่ายเงินไปกับเรื่องบางเรื่องที่ท่านนั้น ไม่อยากจ่ายอะแต่ต้องจำใจจ่ายเพราะไม่สามารถ ปฏิเสธหรือว่าหลีกเลี่ยงได้นั่นเองนะคะโดยภาพรวมการเงินก็ถือว่าเป็นเดือนที่ท่านหมุนเงินได้คล่องมีโชคลาภด้านการเงินบางท่านนะคะท่านใดที่รับจ็อบรับงานพิเศษทำควบคู่กับงานประจำเดือนนี้เหนื่อยนะคะแต่ว่าก็ถือว่าคุ้มค่าพอสมควรเพราะว่ารายรับของท่านเข้ามาเพิ่มมากขึ้นถ้าท่านมีสติในการใช้เงินมีสติในการช่วยเหลือคนอื่นนะคะบอกเลยนะคะว่าท่านหมุนเงินได้คล่องแน่นอนค่ะและที่สำคัญนะคะท่านค่อนข้างที่จะเฉลียวฉลาดหาเงินเก่งนะเมื่อใดก็ตามที่ท่านนั้นการเงินติดขัดมีปัญหาท่านจะมีทางแก้ทางออกทุกครั้งนะคะแต่ต้องทำใจรอเอาไว้ได้เลยนะคะว่ารายจ่ายที่เกี่ยวกับเรื่องราวภายในบ้านหรือรายจ่ายที่ท่านไม่อยากจ่ายรายจ่ายที่เกี่ยวกับบุตรหลานบริวารคนในครอบครัว จะเข้ามาอย่างที่ท่านคาดไม่ถึงแน่นอนฉะนั้นให้ท่านระวังการใช้เงิน ให้มีสติในการใช้เงินอย่าเพิ่งใช้จ่ายเงินตามใจตัวเองมากให้มีสติในการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงด้วยนะคะเพราะว่าเงินที่ท่านจะได้นั้นมีโอกาสได้แต่ได้ไม่มากและที่สำคัญไม่ได้มีกันทุกคนนั่นเองค่ะ มาที่ความรักของท่านกันบ้างสำหรับคนโสดนะคะชาวลัคนาชาวราศีมังกรถ้าท่านนะคะเปิดใจ อยากจะมีรักครั้งใหม่หรือว่าอยากจะมีคนคุยคลายเหงาถ้าท่านเปิดใจมีโอกาสได้พบเจอนะคะและจะได้พบเจอจากทางไกลเช่นพบเจอระหว่างการเดินทางซึ่งเป็นคนใหม่ๆเลยนะหรืออาจจะได้พบเจอกันผ่านโลกโซเชียลออนไลน์อยู่ๆก็มีคนทักเข้ามาประมาณนี้นะคะยังไงก็แล้วแต่ให้ท่านระมัดระวัง การคุยกับคนใหม่ๆให้มากๆเพราะว่าคนที่เข้ามาใหม่ก็ยังเป็นช่วงที่ท่านนั้นยังจะต้อง คือพูดง่ายๆนะคะ ต้องคิดให้เยอะๆถ้าท่านจะคุยกับคนใหม่แต่มันก็จะมีในลักษณะที่ว่า มีโอกาสได้ยูเทิร์นกับคนเก่าๆนะคะบางท่านบอกหมอพูดไม่น่ารักคนเก่าๆก็ตัดทิ้งไปแล้วอะแต่ว่าท่านจะได้เจอกับคนที่ท่านเคยคุยจริงๆนะเขาอาจจะติดต่อท่านมาเองหรือว่าอาจจะได้เจอพูดคุยกันโดยบังเอิญก็ได้อาจจะไม่ได้พูดคุยกันเรื่องความรักก็ได้นะคะเขาอาจจะเข้ามาขอคำปรึกษาหรือว่าเขาอาจจะ ที่ผ่านมาทำไม่ดีกับท่านอยากจะปรับความเข้าใจก็จะเป็นไปได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะสำหรับท่านใดที่มีคู่หรือว่าแต่งงานแล้ว ชีวิตคู่ในรอบสัปดาห์นี้ท่านและคู่ครองไม่ได้พูดคุยกันมากนะคะเพราะว่าต่างคนต่างก็มีเรื่องที่จะต้องทำงานยุ่งทั้งคู่ พยายามเติมความหวานนิดนึงหาโอกาสไปนั่นมานี่ด้วยกันบ้างหรือไม่ก็เดินทางท่องเที่ยวด้วยกันบ้างนะคะเป็นการเดินทางระยะสั้นๆไปเช้าเย็นกลับก็ได้นะคะด้านสุขภาพของท่านเป็นยังไงกันบ้างสุขภาพของท่านในรอบเดือนนี้ท่านจะต้องในช่วง เดือนมิถุนายนใช้คำว่ารอบเดือนนี้ มันฟังแปลกๆนะคะความรัก สุขภาพในช่วง เดือนมิถุนายนให้ท่านระมัดระวังนะคะ อาการปวดหัวบ่อย ไมเกรนกำเริบระวังความดันกำเริบระวังโรคเก่าๆที่ท่านเคยเป็นแต่ว่าหายไปนานจะกลับมากำเริบเพราะว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่ท่านใช้ความคิดเยอะพอสมควรคิดเรื่องงานเรื่องนั้นเรื่องนี้อยู่ตลอดเวลานะคะฉะนั้นท่านจะต้องดูแลสุขภาพให้ดีๆไม่คิดเยอะไม่คิดมากรับประทานอาหารให้ ตรงเวลาพักผ่อนให้เพียงพอนะคะหาเวลารีแลกซ์ผ่อนคลายบ้างไม่ต้องคิดมากนะคะ ดูแลสุขภาพให้ดีๆถึงเวลาพักผ่อนก็พักผ่อนนะคะมาที่การทำบุญของท่านกันบ้างการทำบุญในช่วงเดือนนี้ถ้าท่านมีโอกาสได้ทำบุญนะคะ ท่านสะดวกทำบุญในรูปแบบใดทำไปเลยค่ะมากน้อยไม่เป็นไรขอเพียงท่านตั้งใจทำบุญอยู่ที่ความตั้งใจไม่ได้อยู่ที่ทรัพย์สินที่เราทำนะคะขออวยพรให้ชาว ราศีมังกรทุกท่านเฮงๆปังๆค่ะหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองทำอะไรก็ขอให้ราบรื่นและประสบความสำเร็จนะคะกราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ